เสียตำแหน่งให้การ์นาโชเรียบร้อยครับ ทีมมีข่าวกับปีกขวาคนใหม่รายวัน ไม้เขียวจ่อกลับมา มีดาวรุ่งพร้อมขึ้นมาสอดแทรกตลอดเวลาครับ และนี่ก็คือแอนโทนี่ในปัจจุบันครับ ต้องบอกได้ว่าอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆครับ กับฟอร์มเก่งที่ยังหาไม่เจอเลยนะครับนะสำหรับเดอะหมุนของเราครับ และถ้าหากยังไม่สามารถรีดฟอร์มที่เฉียบขาดนะครับนะออกมาได้ในฤดูกาลนี้ครับ ต้องบอกได้เลยว่าแอนโทนี่นะครับนะเดอะหมุนของเราเนี่ยคงจะดูไม่จืดจริงๆครับสำหรับฤดูกาลหน้าครับ บอกได้เลยว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับนะ โหมันยากจริงๆนะครับสำหรับแอนโทนี่ในฤดูกาลนี้เราต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ย ไม่ดีเอาซะเลยครับ ก็มาลุ้นกันนะครับนะว่าจะรีดฟอร์มกลับมาได้หรือเปล่าครับ ก็ขอให้แอนโทนี่เนี่ยรีดฟอร์มให้กลับมาได้เหมือนเพื่อนๆนะครับนะเพราะไม่งั้นเนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงฤดูกาลหน้าเลยครับนะว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร พี่ๆเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับฟอร์มแอนโทนี่ในตอนนี้เนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับนะ ผมเนี่ยบอกว่า คือมันถ้ามันไม่ได้ก็อนาคตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ สวัสดีครับ